โอ๊ยด้วยด้วยตบมันเลย อย่าให้มันเลยกอดมันไว้เลยเฮ้เลย
ใครมีปืนเถื่อน
อีมะนาว
ได้เวลาฮีโร่
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
ทำไมพี่หนูรัดอยู่คนเดียวล่ะคะ เพื่อนเพื่อนไปไหน เจตนามาแล้วลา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 เจตนามาแล้ว
เธอเก่งมากมิสซิสสอน
อย่า อะไรอะ
จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง
มันไม่ตลกเลยนะคะ ลูกอีโนต
ไหนลองพูดเสียไหมสิลูก น่ารัก
เสือกอีสัตว์เสือกอีสัตว์เสือกอีสัตว์ เสือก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 อีสัตว์ของไปให้เขาเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เสือกอีสัตว์